สวัสดีครับผมช่องตาหลวยพาเพลินครับวันนี้มีหลานของตาหนวดยายเปรมนะครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเบสครับ
ขอเปิดหน้าหน่อยขอเปิดหน้าดูหน้าตาหล่อๆหน่อยนะ เอาเปิดช่องให้ตาหลวยหน่อยเลย
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องตาหลวยพาเพลินนะครับมันถ้าเกิดใครกลับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามเพจ ตาหลวยพาเพลินนะครับ
ครับวันนี้มีเมนูอะไรที่จะให้ลูกค้าหรือว่าจะให้ไอช่องตาหลวยพาเพลินได้รับชมบ้าง อันแรกคือ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย อันนี้คือซอยจุที่ลูกค้าเขาสั่งมานะ
อะไร
ครับซอยจุต้องใส่อะไรบ้างรู้ไหม
ไม่รู้
น้องเบสรู้ไหมครับ
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำดูน้องเบสมาดูด้วยกัน นี่ก็เป็นเนื้อสดๆนะครับของร้านหนองคายของโดยฝีมือของ
เนื้อสดๆครับ
ตาหลวย
ป๋าเลย ชื่อไอพ่อของอะไรนะพ่อของ
พ่อของ
ที่ผู้สาวชื่ออะไรนะ อ้าวจำไม่ได้
จำไม่ได้
พ่อของพี่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นก็จะได้มีน้องชายอีกคนหนึ่งแล้วนะครับกำลังตั้งท้องอยู่4 เดือนนะครับก็ต้องยินดีกับป๋าหลวยด้วยนะครับ
ตับด้วยครับ เย้
ขอให้เป็นลูกชาย อย่างโอ้ตับลืมเอาของโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ นี่แหละครับสดครับผม
ครับตับสดๆครับ
ตับสดๆเลยนะครับ
มีส่วนหนึ่งก็คือมีเนื้อสดๆแล้วก็มีตับด้วยนะครับ
เนื้อสดๆอันนี้ผักขี้ริ้วนะครับ
ผักชีริ้วล้างเรียบร้อย
สวยมากเลยครับ
สะอาดสดๆครับ
กินได้ป่ะเนี่ย
ไว้ เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าก็สั่งเข้ามา
ครับผม
นี่คือ หน้าตาของซอยจุที่ร้านหนองคาย
นี่ครับ
นะครับ นี่แหละครับน้ำจิ้มขม
โอเคครับ น้ำจิ้มขมนะครับโรยหอมเข้าไปหน่อย
ๆโรยหอมนิดนึงแต่งหน้าแต่งตาต้องโรยผักชีนิดนึงนะครับ
ครับผม
ไปน้องเบสไปส่งของให้หน่อย
น้องเพชร
ไปโต๊ะ29ครับ เราตามไปดูนะครับตาหลวยตามไปดูน้องเบสไปส่งของหน่อยว่าจะถูกไหม นะครับก็ลูกค้าเริ่มจะเข้ามาแล้วนะครับที่ ส่งของที่โต๊ะ โอ้ย ลูกค้าประจำครับ
เพิ่งรู้ว่าเปิด
เปิดครับสวัสดีครับผมช่องตาหลวยพาเพลินครับ
จ้าแซ่บหลาย
ครับนี่
กินตลอด
เจ้าของเมนูซอยจุอย่างน้อยๆต้องมี3 จานนะครับส่งให้พี่เขาหน่อย ครับ ขอบคุณนะครับที่ อุดหนุนกันอยู่ตลอด บรรยากาศยามเย็นครับช่วง รอลูกค้านะครับประมาณ 4:30 น.นะครับที่ร้านหนองคายครับ ต่อไปเป็น เมนูเนื้อย่างนะครับโต๊ะ2ครับ ครับ โดยป๋าพงษ์นะครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มแจ่วไว้ด้วย อันนี้คือชุดของไส้ตันทอดที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ครับ เมนูแม่ค้าส้มตำ แม่ค้าส้มตำจำเป็นนะครับใบเตยอาสยาม <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศดีๆเปิดเสียงเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยนะครับตำไปด้วยนี่ครับนี่แหละขยันขยันซอยนะครับ แม่ค้าขยันซอย ครับ บรรยากาศรอบในก็มีแล้วนะครับค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ ครับต่อไปเป็นเมนูของ ลูกค้าที่เขาสั่งเข้ามานะครับเป็นก้อยหมูนะครับก้อยหมูนี่เขาก็ต้องเอาเนื้อที่
บ่มันนะครับ
บ่มันนะครับเนี่ยป๋าเลยบอกไปแล้วนะครับว่า เป็น เนื้อหมูส่วนที่ไม่มันเลยนะครับเราจะต้องเอาไปแช่มะนาวก่อนนะครับสัก3 ช้อนนะเพื่อที่จะ
ถ้ามันก็จะไม่แข็งตัวไม่จับตัวนะ
ครับ เราต้องสับให้ละเอียดก่อนนะครับไปแช่น้ำมะนาว
ให้ละเอียด
สักพักหนึ่ง จนกว่าที่น้ำมะนาวมันจะไหลออกมาจาก เนื้อหมูนะครับแล้วก็เอามาคั้นให้แห้ง นะครับเดี๋ยวดูวิธีการทำครับ ป๋าลอยอีกแล้วป๋าลอย ปะกุ๊กใหญ่นะครับร้านหนองคายจัดการอีกแล้ว อันนี้คือหยัง
นมกับลิ้นหมูครับ
นี่แหละครับหมักเรียบร้อยครับล่อไปย่างครับตามไปตามไป ครับ นมย่างลิ้นย่างนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยคือเตาย่างนะครับของ พี่ช้าง
สวัสดีครับไข่ลายย่าครับ
เป็นคนจัดการไข่หลังย่างสุกหรือยังดูข้างนี้อีกทีนึงอ๋ออีกข้างนี้
ซึ่ง
อีกข้างนี้ข้างนี้พอเอาข้างนี้พอ นี่แหละครับ ไข่หลังย่างเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะกรอบไม่เหนียว ลูกค้าเขาสั่ง ลูกค้าโต๊ะนี้เขาสั่งมา2 จาน ถือว่าได้เยอะนะครับถือว่าได้เยอะกำไรค่อนข้างที่จะน้อยแต่ก็ อันนี้คือโอ้นี่คือเยอะเยอะเยอะน่าดู นะโอ้ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง มาดูก้อยหมูกันต่อไปอ๋อยังไม่ได้แช่ใช่ไหม
ยังครับมา
รอหม้อก่อนล้างหม้อก่อนนะครับหม้อต้องให้สะอาดนิดนึง มันจะได้ นะครับ
เอาละครับ
ขั้นตอนที่เรา ทำก้อยหมู
กว่าจะทำได้ครับแต่ละจานนะครับ
เนี่ยแหละครับ อาจจะทำได้อันนี้ค่อนข้างนานนะครับลูกค้าบางทีเขาก็ทวงมานะว่า ทำไมนานจังก้อยหมูต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เนี่ยต้องแช่น้ำมะนาว
ตี ให้เข้ากับน้ำมะนาวครับ
ให้เข้ากับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำมะนาวจะซึมออกมาแล้วก็ค่อยมาคั้นให้มันแห้งๆนะครับ ถ้ามันเหนียว ถ้าเราปรุงไปเลยมันก็ได้นะครับมันเหนียว
เหนียวไม่อร่อยไม่น่ากิน
มันไม่ น่ากินนะ ไม่น่ากิน แต่ถ้าเผื่อว่าทำเป็นก้อยหมูคั่วเราก็ไม่ต้องแช่ครับเอาไปคั่วได้เลยแต่น้ำมะนาวเราก็ต้องลดลงมาอีก บางคนเขาสั่งเป็นก้อยหมูแล้วให้มาคั่วอย่างนี้มันก็จะออกเปรี้ยวนะครับเปรี้ยว
รอไว้สัก 4-5 นาทีครับ
มันจะไม่ตรงสูตร
แล้วหั่นเครื่องรอแล้วครับ
แล้วก็ เนี่ยช่วงที่รอ น้ำมะนาวมันซึมเข้าเนื้อเราก็มาหั่นพริกนะครับเป็นส่วนประกอบ ของก้อยหมู
ไม่ดูเลยนะครับเนี่ย
ไม่ดูเลยโอ้ยถนัดซอยครับอาชีพเดิมครับเนี่ย ยัดไส้ยัดไส้โอ้โห
ใส่สวยไหมครับ
สวยมากสวยมากสวยมาก
โอเค
มาดูมาดูมาดูดูมาดูนี่แหละครับเนี่ย ของแท้ของแท้ ฟ้าเลยของแท้เลย ถนัดครับถนัด
หัดซอยครับ
ถนัดซอยถนัดซอย
29
29เลยสองจานไข่หลัง มักหลายครับลูกค้าเขาก็ มักหลายไข่หลังเนี่ยอย่างนี้ครับ เนี่ย ป๋าพงเป็นคนจัดการ
ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่
ครับป๋าลุยจัดการอีกแล้วครับน้ำดูสังเกตดูว่าน้ำมันจะเริ่มซึมออกนะครับทีนี้ป๋าลุยก็
ครับ
จัดการบีบ
นว
นวดบีบ
ดใจเย็นนะครับนวดเหมือนนวดอะไรสักอย่างนะครับ
ใจเย็น เราก็จับจับคำคำไม่รู้
<laughs> นวดครับ
จับจับคำคำกดกด
ครับน้ำจะออก
น้ำมันน้ำแตกแล้วนะครับน้ำแตก
นะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละจานนะครับลูกค้าต้อง
ครับ
รอนานนะครับถ้าสั่งก้อยหมู ถ้าสั่งก้อยหมูคั่วก็แป๊บเดียวนะครับผม
ครับพิถีพิถันครับ
ครับ มันต้อง
เอาน้ำจิ้มอะไรไปเนี่ยตัวนี้เขาเอาน้ำจิ้มขมนะ
จิ้มขมนะครับเอาน้ำจิ้มขมไป
ผมเขาแล้วไปแล้วไอ้
เอาไปอีกก็ได้
ไปถ้วยหนึ่งเอาไปอีกถ้วยหนึ่งเอานั้นคืนมาเขาไม่กินไอ้เปรี้ยวไม่กิน
โอเค
โอ้น้ำแตกครับฟ้าลอยน้ำแตกก็
ครับ
นี่แหละอาการของ
ต้องเอาน้ำออกอยู่แล้วก็ค่อย คั้นใหม่นะครับ
นี่คือ
นี่ก็
ก้อยหมูมันต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
คั้นในแห้งเลย ลูกค้า มักกับคือกันกับก้อยกระป๋อมบ้านเฮานะครับ
ก้อยกระป๋อมครับก้อยปลาไปทั้งนั้นแล้วครับ
ก้อยปลา ก้อย ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับบรรยากาศข้างนอกครับช่วงที่รอปลาลอยเขาคั่นนมโอ้ยบ่แม่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คั่นหมูอยู่ครับ ว่าไงน้องเบส ฝนตกแล้วเนอะ ครับ ลูกค้าช่วงฝนตกนะครับก็จะหลบไปด้านในก่อนยังไม่ถึงเวลาเลยที่ลูกค้าที่จะเข้ามานะครับ มานี่น้องเบสมาปิดคลิปให้ตาหลวยหน่อยมานะครับ มานี่โอ้ยได้ทรงผมใหม่ไปเอาไปทำนานมายังเนี่ยทำนานยังเนี่ย ไปใส่
ทำไม่กี้
เมื่อช่วงบ่ายใช่ไหมเข้าร้านตัดผม แม่
ร้านทำสวยอ่ะ
ไม่ชวนบ้างเลย
ไม่ชวนป๋าหลวย ไปย้อมแล้ว
ไม่หาไม่มี
นะ แล้วป๋าหลวยไปย้อมตรงไหนเนี่ยมันไม่มีผมป๋าหลวยไม่มีผม
ลิ้นนม
ลิ้นนมหมู นมหมูลิ้นหมู26
26 26
26ย้ายแล้วนะ
26ย้ายไปโต๊ะ 4
ครับ เดี๋ยวดูหน้าตาของไอ้ก้อยหมูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยปิดคลิปให้ตาหลวยก่อนนะครับ นี่ก็
ก็จะได้นะครับนานนะครับผม
นี่แหละครับ
ขณะนี้ยัง 50-50% ก็
ฟ้าก็เริ่มครึมๆครับ
นะครับ
มาแล้วมาแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนี่
อะไรอ่ะ
ก้อยหมูครับ
คื อก้อยหมู นะครับมันค่อนข้างที่จะโอ้ออกมาอย่างสวยงามครับ แสดงว่า ตาหลวย
<laughs> นวดดี
นวดดีเลย ครับ
นี่ครับ
ต้น
ก็ลาบหมู
รสก็ออกจะ
นี่เลย ออกเปรี้ยวๆ
ค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงนะครับเนี่ยดูพริกดูพริกดูพริก
จัดจ้านรสจัดเปรี้ยวๆนะครับ เอาน้องเบสมาแล้ว ใส่ไปเลยครับเนี่ยพริก
เดี๋ยวก่อนนะครับน้องเบสโอ
ใบมะกรูด นะครับผม้
ย
ใส่เลย
เอาละครับเอาละครับ
แล้วก็มี
มาแล้วครับ มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง
เครื่องปรุงก็มี
โอ้ใส่พริกปีกว่า
ครับใส่พริกมีครับมันต้องรสจัดครับ
พริกป่นครับ
ครับ
ครับพริกป่น
ถ้ารสไม่จัดมันจะไม่อร่อย
นั่นแหละครับ
ครับชูรส
กุกใหญ่เพิ่นว่าจังซั่นนี่
ใช่ไหมครับ
ส่วนประกอบสำคัญ
ครับผม
สุดยอดครับ
น้ำปลาไม่ต้องว่าครับ
นี่เลย
ลงไปเลยครับโอเคครับผม
พอดีเป๊ะครับ
คนให้เข้ากัน
ครับ
ครับ
นี่แหละครับโอ
หน้าตามันจะเหมือนก้อยปลานะครับ
้ ยลูกค้ามากหลาย
น้องเบสชิมไหม
ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับโดนผ่านการนวด
ครับผม
อย่างดีด้วยน้ำมะนาว
จานเลยครับ
โต๊ะ26ย้ายไปไหนครับ
โต๊ะสี่ครับโต๊ะสี่
โต๊ะ4ครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยนี่คือหน้าตาของก้อยหมูครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟน้องเบสมาปิดคลิปให้ตาหน่อยเร็ว
เอาครับลงครับ
ไปพร้อมกันกับตาหลวยเลยยืนคู่กัน
สวัสดีครับ
ครับผม
คลิป ได้จบลงแค่นี้นะครับ
ขอดูหน้าตาหล่อๆหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ครับ
คลิปก็จบลงแค่นี้นะครับ
ครับ
ก็ งานมาด้วย
เอาก็ดีพูด
ต่อเลยต่อเลย
ไปเลยต่อเลยพี่
เอาไงอ่ะ
ยาวๆเลย
ก็ช่วยติดตามหน่อยไหม
ช่วยติดตามเพจ
ตาหลวย
ช่องตาหลวย
ตาหลวยพาเพลินแล้วก็ เอาลืมเลย คิดอยู่ตั้งนาน
ขอบคุณครับนี่คือ
เอาละครับผมครับ
ครับผมครับผมนี่ครับครับนี่คือน้องเบสนะครับหลานรักของตาหนวดยายเปรมนะครับช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับช่วย Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ